ถึงปัจจุบัน อะไรเป็นของเที่ยงเลยลูก และแสวงหาอะไรเป็นของเที่ยงแสวงหา ในหลักคำสอนศาสนาที่เป็นของเที่ยง สิ่งใดอะไรเป็นของเที่ยงก็พูดให้ฟังเมืองพุทธนิพพานเป็นของเที่ยง นอกนั้นไม่เที่ยงทั้งหมด เราอยากเกิดอยู่เราอยากเกิดอยู่เที่ยงไหมมันก็ไม่เที่ยงเท่าเก่ามัน อยากเกิดในตระกูลนี้ก็ไม่สามารถไปเกิดได้เพราะกรรม ไม่สามารถที่จะเกิดในตระกูลนั้นได้ ต้องการเกิดในตระกูลนี้แหละตระกูลที่มั่งคั่งเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่กรรมไม่สามารถเกิดได้นะลูก บุญไม่มีนี่ กรรมทางด้านฝ่ายดีที่เรียกว่ากุศลไม่มีมันก็เข้าไม่ได้ มันจะดิ่งลงไปในสถานะที่ดีหน่อยก็เข้าสถานะที่ไม่ดี นี่มันเอาไม่ได้ดังที่ ใจมันต้องการพอเกิดมาก็หลงชาติหลงภพทุกข์อีก หาอยู่หากินต่อไปทุกข์ต่อไป พัดพรากกันต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ไม่สมปรารถนาหรอกลูกไปเครื่องรางของขลัง บวงสรวงเซ่นไหว้กราบไหว้เทพบุตรเทวดาใครก็อยู่ตามกรรมลูกศาสนาเราไม่ได้สอนนะลูกนะ ศาสนาสอนให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมให้ยอมรับสภาพ จิตใจไม่ดีก็ทำบุญ รักษาศีลเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ การงานไม่ดีก็ให้รักษาศีล ศีลห้าก็ขอให้สมบูรณ์บริบูรณ์ศีลแปด ถ้าพอที่จะรักษาได้ เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ อยู่ในบ้านในช่องของพวกเรามีโอกาสก็เข้า วัดฟังธรรมกับครูบาอาจารย์ผู้ที่เราเคารพ นี่แหละจิตใจของลูกจะชุ่มเย็นเอง เราไม่